เผยข้อมูล Galaxy S สิบ ห้า จี จะไม่ได้รับการอัปเดตแพทช์รายไตรมาสแล้ว เรียกได้ว่า Samsung Galaxy S สิบ ห้า จี เป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นแรกของ Samsung และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการรุ่นแรกของโลก เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยเวลากว่า สี่ ปีที่ผ่านมา รุ่นนี้ก็จะไม่ได้รับการอัปเดตอะไรต่อแล้วนะครับ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง Samsung ไม่ได้มีการปล่อยอัปเดตให้กับ Galaxy S สิบ Galaxy S สิบ Plus และ Galaxy S สิบ อี ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังเหลือ Galaxy S สิบ ห้า จี และ Galaxy S สิบ Lite เท่านั้นครับ ที่ยังคงอัปเดตรายไตรมาส และตอนนี้ก็มาถึงคิว Galaxy S สิบ ห้า จี จริงๆ ที่ไม่ได้ไปต่อแล้วครับ โดย Galaxy S สิบ ห้า จี แกะกล่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เก้า Pie และได้รับการอัปเดตถึง Android สิบสอง จากนั้นก็ได้รับการอัปเดตแพทช์รักษาความปลอดภัยรายเดือนมาตลอดในช่วง สาม ปี จากนั้นก็ลดลงมาเป็นรายไตรมาส และล่าสุดก็ไม่ได้ไปต่อเรียบร้อยแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับ หนึ่งในรุ่นที่ยังคงได้รับการอัปเดตของ Galaxy S สิบ Series เหลือเพียง Galaxy S สิบ Lite ที่ได้รับแพทช์แบบรายไตรมาสอยู่ครับ เพราะรุ่นนี้เปิดตัวหลัง Galaxy S สิบ Series อีก สี่ รุ่นข้างต้นนั่นเองครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ